มาค่ะทุกคนถั่วเขียวต้มน้ำตาลนมสดของคุณแม่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศหนาวๆเนาะคุณแม่ก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ทุบขิงนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนื้อขิงนะคะ ใส่เข้าไปด้วยทำให้มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็ที่เป็นขาวๆนี่ไม่ใช่กะทินะคะ เป็นนมสดนะคะ นมสดก็คุณแม่เคยบอกแล้ว คุณแม่ใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ ไทยเดนมาร์กเท่านั้นนะคะอืมเวลาทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลนมสดนะคะ เขาจะให้รสชาติที่ กลมกล่อมลงตัวนะคะ ความหวานไม่เยอะนะคะ คุณแม่เพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ ที่ซื้อมาจากจากตลาดกรีนมาร์เก็ตที่วัดนะคะ เราก็จะได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนเลยนะคะ พร้อมกับ เขาเรียกว่าได้สุขภาพด้วยนะคะของขิงนะคะ เพราะว่าอากาศถ้าเริ่มหนาวเนี่ยถ้าเราทานขิงหรือว่าดื่มน้ำขิงหรือว่า มีอาหารที่มีส่วนผสมของขิงอะค่ะเขาจะช่วยเรื่องของหนึ่งละเรื่องของการระบายนะคะของ ร่างกายเราอะนะคะได้ดีนะคะทำให้ขับลมได้ด้วยนะคะ แล้วก็มื้อนี้นะคะเหมาะกับสำหรับคนที่ มีอายุวัยตั้งแต่ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงเรานะคะ ตั้งแต่วัย สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ก็จะช่วยดูแลเรื่องฮอร์โมนได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เราอิ่มนานนะคะ ถ้าสามารถทานเป็น อาหารว่างนะคะ เป็นของหวานนะคะ หรือว่าทานเป็นอาหารหลักเพื่อที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ลดน้ำหนักได้เลยนะคะ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวคุณแม่ชิมก่อนนะคะ แต่ขอบอกเลยว่ามันอร่อยมากๆ เพราะเป็นสูตรของตัวเองเลยนะคะ อืม ไม่อยากจะพูดเลยค่ะว่ามันอร่อยมากนะคะ ได้รสชาติแล้วก็ความหอมอ่อนๆทั้ง ในตัวของ เนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็ขิงด้วยนะคะ มีความเผ็ดร้อนนิดหน่อยนะคะ เท่านั้นเองนะคะ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งเมนูอร่อยๆได้สุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ